สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บมีวิธีการทำมะม่วงกวนหรือส้มแผ่นมาแชร์เพื่อนๆค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆอร่อยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินมะม่วงกวนหรือมีมะม่วงเยอะๆอยากจะแปรรูปอาหารเอาไว้กินได้นานๆนะคะ ก็สามารถนำมาทำมะม่วงกวนเก็บไว้ได้เป็นปีเลยล่ะค่ะ กินอร่อยเคี้ยวเพลินนะคะ จิ๊บชอบมากเลยค่ะ จิ๊บก็เลยต้องทำกินเองนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำ จิ๊บฝากกดติดตาม กด subscribe ช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ จิ๊บซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้มานะคะ ซื้อจากโลตัสค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จิ๊บก็เลยคิดว่าจะนำมากวนนะคะ จิ๊บซื้อมาประมาณ ห้า กิโลนะคะ เป็นเงิน เก้าสิบ กว่าบาทค่ะ จิ๊บชอบกินมะม่วงกวนมากๆเลย ซึ่งมะม่วงน้ำดอกไม้กวนเนี่ยราคาจะแพงมากๆเลยนะคะ โลละ สี่ห้าร้อย บาทเลยนะคะ นี่ค่ะมะม่วงที่จิ๊บซื้อมาจากโลตัสเนี่ยยังดีๆอยู่เลยนะคะ ไม่ช้ำไม่อะไรเลย ยังไม่งอมดีด้วยนะคะ จะกวนเลยหรือว่าจะทิ้งให้งอมหน่อยก็ได้นะคะ แต่จิ๊บจะทิ้งไว้ให้งอมนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนที่จิ๊บซื้อมานะคะ ช่วงนั้นนะพายุเข้าเนาะ จิ๊บก็เลยรอให้มีแดดแล้วค่อยกวนนะคะ นี่ค่ะลูกสวยมากๆเลย พอเราได้มะม่วงมาแล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้าง แล้วก็จะนำมาปอกเปลือกออกค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มช้ำนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วิธีการปอกนะคะ จะลอกออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้มีดสองคมปอกก็ได้ค่ะ ตรงที่เป็นจุดดำๆก็เอาออกด้วยนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บก็ปอกไปให้หมดเลยเนาะ นี่ค่ะ พอปอกเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเม็ดมะม่วงออกนะคะ แล้วก็สับเนื้อมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ ก็สับเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เคล็ดลับของยายจิ๊บนะคะ ที่ยายจิ๊บสอนนะคะ ก็คือเวลาทำมะม่วงกวนนะคะ เราอย่าฝานเนื้อเข้าไปใกล้เม็ดเขามากนะคะ เพราะตรงเม็ดเขาอะจะมีใยอยู่เนาะ ถ้าเราเอามีดไปตัดใยก็จะลงไปในมะม่วงกวนนะคะ เวลาเคี้ยวนะใยนั้นก็จะติดฟันนะคะ จิ๊บก็จะปาดออกห่างๆหน่อยเนาะ แล้วก็ตรงใกล้เม็ดจิ๊บก็จะบีบ จะใช้มือบีบหรือใช้ช้อนหรือใช้มีดขูดออกเอานะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขูดๆออกนะคะ แล้วก็บีบออกจากเม็ดเขาให้หมดเลยเนาะ เสียดาย นี่ค่ะ ถ้าใช้มีดตัดนะคะ ใยตรงนี้ก็จะติดลงไปในมะม่วงกวนของเรานะคะ เวลาเรากินเราเคี้ยวเนี่ย ใยตรงนี้ติดฟัน ปกติมะม่วงกวนก็เหนียวอยู่แล้วเนาะ แล้วยิ่งใยไปติดฟันอีกอารมณ์เสียเลยนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บก็ทำมาหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ วิธีแบบโบราณที่ยายจิ๊บทำก็คือ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ก็จะใช้มือเนี่ยค่ะ บีบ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  ขยำขยำนะคะ จนมะม่วงเนี่ยค่ะ เละเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ จิ๊บจะไม่บีบนะคะ มีเครื่องปั่นเนาะ ทุกวันนี้เราก็จะปั่นเอาค่ะ ง่ายและเร็วด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ทีนี้ก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ แป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วเนาะ เพราะว่ามะม่วงของเรานิ่มอยู่แล้วนะคะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บก็จะเทใส่หม้อที่จะกวนเลยนะคะ หม้อเนี่ยเป็นหม้อสแตนเลสนะคะ ยายจิ๊บบอกว่าถ้ากวนใส่หม้ออื่นอย่างเช่นหม้ออลูมิเนียมที่ไม่ใช่หม้อสแตนเลสอะสีมะม่วงจะคล้ำลง อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่จิ๊บก็กวนใส่หม้อสแตนเลสตลอดเลยเนาะ ทีนี้ก็ทยอยปั่นไปจนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วนะ เราก็จะได้มะม่วงที่ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำไปตั้งไฟค่ะ เปิดไฟกลางเลยนะคะ เราก็จะเริ่มกวนมะม่วงกันเลยค่ะ จิ๊บจะใส่เกลือลงไปตัดรสนิดหน่อยนะคะ ครึ่งช้อนชาถึงหนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ จิ๊บก็ใส่ไปครึ่งช้อนชากับอีกนิดนึงเนาะ ค่ะ ต่อไปก็กวนเรื่อยๆค่ะ สมัยก่อนนะยายจิ๊บจะใช้ไม้ที่เป็นพายนะคะ กวน แต่จิ๊บไม่มีนะคะ จิ๊บก็เลยใช้ทัพพีนี่แหละค่ะ กวนเรื่อยๆเลยนะคะ ระวังเขาจะไหม้ติดก้นหม้อนะคะ จิ๊บจะกวนสลับกับพายยางนะคะ กวนขอบหม้อเขาอะค่ะ ที่ทัพพีเขากวนไม่ถึงเนาะ กลัวเขาไหม้ติดขอบค่ะ จิ๊บก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วค่ะ เนื้อมะม่วงกวนของเราก็จะเหลวขึ้นนิดนึงนะคะ ค่ะ พอผ่านไปสิบนาทีนะคะ เขาก็เริ่มแบบเดือดเต็มที่ เขาก็จะมีฟองขึ้นมานิดนึงนะคะ พอผ่านไปสามสิบนาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำเขาจะงวดลงนิดหน่อยนะคะ จิ๊บจะไม่กวนนานไปกว่านี้ค่ะ จิ๊บพอแล้วค่ะ กวนนานก็เมื่อยเปล่าๆเนาะ จิ๊บจะใช้วิธีการตากให้แห้งเอานะคะ นี่ค่ะ เนื้อมะม่วงกวนที่จิ๊บกวนเสร็จ สามสิบนาทีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปตากค่ะ จิ๊บจะตากบนถุงพลาสติกนะคะ กับตากบนแผ่นซิลิโคนค่ะ ถ้าใครไม่มีแผ่นซิลิโคนก็ใช้ถุงพลาสติกเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือกระดาษซับมันหรือผ้าก็ได้นะคะ เทน้ำมันลงไปบนกระดาษซับมันค่ะ ทาบนพลาสติกบางๆนะคะ ไม่ต้องหนานะคะ ทาทาให้ทั่วเลยค่ะ กันมะม่วงติดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ทาเขาก็ลอกออกได้นะคะ แต่เราทากันไว้ก่อนเนาะ ทาแค่บางๆพอนะคะ ที่เป็นแผ่นซิลิโคนจิ๊บจะไม่ทานะคะ เพราะว่าเขาลอกออกง่ายอยู่แล้วเนาะ และจิ๊บจะเตรียมทัพพีนะคะ ที่จะตักมะม่วงกวนนะคะ คือการที่เราเตรียมทัพพีแล้วตักให้เต็มเนี่ย จะทำให้ทุกๆแผ่นเท่ากันดีนะคะ ทีนี้ก็ตักลงไปเลยค่ะ จิ๊บจะเทลงไปเลยนะคะ เพราะว่ามะม่วงกวนของจิ๊บน่ะกวนไม่นานนะคะ เขาก็จะเหลวเนาะ พอเทลงไปเขาก็จะเทออกไปเป็นแผ่นเลยนะคะ หรือถ้าอยากให้บางนิดนึงก็ใช้ก้นทัพพีนะคะ กดลงไปตรงกลางเบาๆนะคะ แผ่นเขาก็จะกระจายใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะ จิ๊บก็ตากอยู่บนโต๊ะนะคะ แล้วจิ๊บก็จะยกออกไปตากแดดทั้งโต๊ะเลยนะคะ ถ้าใครกลัวแมลงวันตอมนะคะ ก็หาตาข่ายถี่ๆนะคะ มาคลุมจิ๊บก็คลุมนะคะ ต่อไปนะคะ จิ๊บจะตากบนแผ่นซิลิโคนนะคะ ตากบนแผ่นซิลิโคนนะคะ ไม่ต้องทาน้ำมันเลยค่ะ การตากบนแผ่นซิลิโคนแบบนี้นะคะ แล้วตากใส่ถาดแบบนี้เนาะ เราสามารถเข้าไปอบได้นะคะ ถ้าไม่มีแดดอบที่ไฟ แปดสิบ องศานะคะ เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่จิ๊บจะไม่อบนะคะ เปลืองไฟค่ะ ทีนี้ก็นำไปตากแดดนะคะ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ อันที่ตากบนซิลิโคนนะคะ จิ๊บจะทำบางกว่าที่ตากบนพลาสติกเนาะ จิ๊บก็จะเอามาแกะกินก่อนเลยนะคะ ลอกออกง่ายมากๆเลยค่ะ แผ่นก็เงาสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนี่ค่ะ ก็แกะขอบๆเขานะ แล้วก็ลอกออกนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บจะให้ดูความบางของจิ๊บนะคะ ตากหนึ่งวันเขาก็ยังจะมีความนุ่มอยู่นะคะ จิ๊บอยากกินเนาะ จิ๊บเลยทำบางส่วนให้บางแล้วก็แห้งเร็วๆนะ จะได้กินมะม่วงกวนที่ตากเสร็จใหม่ๆเนี่ย จะอร่อยมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ทีนี้ก็ม้วนเก็บเลยค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วจิ๊บไม่ได้เก็บนะคะ ส่วนนี้จิ๊บก็กินกับที่บ้านหมดเลยนะคะ ในวันเดียวเลยค่ะ อร่อยมากเลย วันต่อมานะคะ จิ๊บก็ตากที่อยู่บนแผ่นพลาสติกนะคะ จิ๊บตากไปหนึ่งวันกับอีกครึ่งวันนะคะ เป็นวันครึ่งเนาะ จิ๊บก็จะมาแกะให้ดูนะคะ วิธีการแกะนะคะ ก็แกะขอบๆเขาก่อนนะคะ แล้วก็ลอกออกมาเลยค่ะนี่ค่ะ แบบนี้ก็ดึงปลืดออกมาเลย พอแกะเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็ม้วนเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแกะออกยากกว่าซิลิโคนนิดนึงนะ แต่ก็ออกดีไม่ติดพลาสติกเลยค่ะ ถ้าเก็บไว้นานนิดนึงนะคะ เขาก็จะตกทรายค่ะ วิธีการเก็บให้เก็บไว้กินได้นานๆนะคะ จิ๊บแนะนำให้ใส่ตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยค่ะ การใส่ตู้เย็นนะคะ เขาก็จะแข็งนะคะ จะเคี้ยวไม่ออกค่ะ เวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาพักให้เขาคลายเย็นเนาะ เสร็จแล้วค่ะ มะม่วงกวนของเราอร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่มีใยติดฟันเลยค่ะ อร่อยมากๆ เหนียวนุ่มกำลังดีนะคะ อร่อยหอมมากๆเลยนะคะ ยิ่งเอามะม่วงน้ำดอกไม้มาทำเนี่ย ยิ่งอร่อยเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ